กระบะรีโวตัวเตี้ยเข้าใหม่นะฮะตัวนี้เป็น Z Edition นะฮะ 2.4 Entry นะฮะราคาสดนะ 429,000 บาท ไม่รวม VAT นะพี่นะ เลขไมล์น้อยมาก 7,000 กิโลเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยได้ปี 2023.24 สีดำเงาแบบนี้เลขไมล์ 7,700 กิโลนะมาดูภายในกันนี่สวยๆแบบนี้เบาะผ้าแบบพรีเมียมมีมา พวงมาลัยหุ้มหนังมา หน้าจอมีมาให้แอร์มีมานะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะสวยๆ เป็น open cab สวยๆเลยนะพี่ นี่เปิดเข้ามาเห็นไหมกว้างขวางมากๆนะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจกระบะตัวแคปเตี้ย Z Edition นะฮะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับปานเพชรยนต์นะวันนี้ผมมานำเสนอในตัว รีโวแคปเตี้ยนะครับตัว Z Edition นะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 Entry นะฮะสวยๆคันนี้เลยสีดำเงามากนะสีดำเงาเลย เลขไมล์น้อยมากนะอยู่ที่ 7,000 กิโลเท่านั้น 7,700 กิโลฟังไม่ผิดครับพี่ 7,700 กิโลคันนี้นะได้ปี 2023.24 นะครับผมสวยๆนะฮะนี่สีดำเงาๆแบบนี้มาดูผิวพรรณด้านข้างเขาก่อนนะสวยมากนะราคาสดนะไม่รวม VAT นะพี่ 429,000 บาท จะบอกว่าผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นนะพี่สนใจทักมานะครับคันนี้สีดำเงาได้ปี 2023 ผ่อนประมาณ 7,000 ฟรีดาวน์ได้ ถ้าพี่คนไหนสนใจทักมาได้เลย มาดูแก้มข้างกันก่อน นี่เห็นไหมไม่มีอ้าออกครับพี่รถปีเดียวนะไม่ถึงปีนะครับรถปี 23.24 ไม่ถึงปีแก้มข้างไม่มีอ้าออกนะสวยๆเลยไปดูด้านหลังกันสติกเกอร์ Z Edition เห็นไหม นะฮะด้านหลังสวยๆแบบนี้ นะครับสวยมาก ใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะฮะพี่วันนี้ผมจะไม่ ผมจะมานำเสนอนะครับในตัวนี้นะครับเป็นตัวกระบะนะสวยๆแบบนี้ถ้าพี่สนใจนะพี่ทักเข้ามาได้เลยโทรมาที่ 0825713369 หรือจะแอดไลน์มาที่ parnpi1992 ได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างและ LINE ID ไว้ด้านล่างนะถ้าสนใจทักมาได้นะครับมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมอยู่ที่เพชรยนต์นะบริษัทเพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 ย่าน 1มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันมาที่เพชรยนต์จบแน่นอน ไปต่อกันนะครับตัวนี้นะสเปคคร่าวๆนะไฟหน้าไฮโดรเจนไฟเลี้ยวมีมาแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกนะพี่กระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมล้อมรอบนะฮะสวยๆนะนี่รูรังผึ้งใหญ่ๆเห็นไหมระบายความร้อนได้ดีผิวพรรณด้านบนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสีดำเงาเลยนะพี่สวยๆแบบนี้หลังคาสวยๆนะมือเปิดประตูเป็น สีดำด้านนะครับฝาแล้วก็กระจก เป็นสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับไฟฟ้าได้นะแต่ไม่ได้ปรับพับไฟฟ้านะภายในสวยๆแบบนี้นะครับนี่ มีมาครบเต็มเลยนะ เดี๋ยวพาขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวพาสตาร์ทฟังเสียงรถยนต์ พวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะ หน้าจอทัชสกรีน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เดี๋ยวมาทดลองใช้กันนะครับผม กล่องเก็บของ cool box มีนะครับ เป็น Open Cab สวยๆนะฮะ liner ด้านหลังสวยแบบนี้เลยนะฮะ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วมีมานะครับผม สวยๆนะฮะ นี่ เป็นไงครับ ไม่มีรอยเลยนะ ล้อแม็กไม่มีรอยนะครับพี่ ขอโทษทีนะ ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับผม โลโก้สติกเกอร์ Z Edition ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายสวยๆแบบนี้ โลโก้โตต้า โลโก้ไฮลักโลโก้รีโวยังอยู่ครบนะฮะ ไฟเบรกด้วย 3 อยู่ด้านบน ตัวนี้ยังไม่มีกันชนท้ายนะ ตัวนี้นะครับ ไฟเบรกด้วย3นะครับจะสวยๆเลยมานะฮะไปดูภายในกันนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ แผงปรับรถกระจกนะฮะไฟฟ้าด้านข้างเห็นไหมนี่กุญแจแบบมือหมุนนะแบบ jackknife key ดูเลขไมล์ซะก่อนนี่เห็นไหม7,000มา ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นะฮะ นี่ครับ เครื่องยนต์เบามากนะ ไม่สวิงเลยนะครับ นี่ เลขไมล์อยู่ที่ 7,700 กิโลนะครับพี่พวงมาลัยหุ้มหนัง แต่ว่าไม่มีปุ่ม multifunction เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับ เลขไมล์น้อยนะฮะได้ปี 2023 จด 24 นะฮะหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนได้แล้วนะครับ มี เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายได้เลยนะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มี นี่ Smart Driver Link นะฮะแล้วก็ Android Auto นะครับ Apple CarPlay ก็น่าจะมีมาด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ตั้งค่านะครับ สวยๆ ช่องแอร์ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ หน้าจอสวยมากนะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ manual นะครับพี่แอร์ manual สวยๆเลยนะฮะตัวนี้สามารถปรับได้แบบ ตามทันใจเราอะครับ ปรับ 1 ปรับ 2 ได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual นะฮะแบบหุ้มมาแล้วนะเบรกมือเป็นเบรกมือ manual เบาะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะพี่สวยๆนะวิสัยทัศน์ด้านหน้าชัดเจนผมว่าเหมาะมากกับการเอาไปใช้งานใน ธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นการมีการขนของการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ สวยมากคันนี้นะครับ แนะนำ นะฮะมาเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังนะครับ ผมสูง 178 นะฮะผมเนี่ยสูง 178 นะ เดี๋ยวจะนั่งตัวแคปให้ดูนะครับ เปิดเข้ามานะฮะ เดี๋ยวจะนั่งแคปให้ดูนะ นี่ ก็นั่งได้นะครับ นั่งได้อยู่ ก็มันก็ไม่ใช่เบาะที่นั่งแบบว่าจะให้นั่งสบายได้เนาะหัวเข่าก็ยังเหลือๆนะครับ นี่เห็นไหมวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้า ชัดเจนสวยนะครับ หน้าจอมีมานะฮะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับนี่ สามารถฉายจอมือถือใส่หน้าจอได้เลยนะครับ หน้าจอ MID สวยๆแบบนี้ เวลาใช้งานนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันนะครับไปได้นะครับขนของได้เยอะนะฮะไปเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ไปต่อคันนี้เลขไมล์7,700 กิโลนะครับ ปกติพูดหลักหมื่นพี่ไม่เคยพูดหลัก 7,000เลยติดขัดนิดหน่อยนะฮะ <laughs> นี่เลขไมล์7,000นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ รอสักครู่ นะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ เบาๆไม่หนักมากนะฮะเหมาะกับการใช้งานนะครับนี่ สวยๆเลย อ่ะ มานะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินเบาไม่สวิงนะฮะแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องรั่วไหลแต่อย่างใดเลยนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่สวยๆ รถใช้งานได้อีกยาวๆนะ เลขไมล์7,000เท่านั้นอย่างกับป้ายแดงครับพี่ สวยมากนะฮะแก้มข้างไม่มีอ้าออกแน่นอนเห็นไหมสวยๆเลยฝั่งนี้ฝากระโปรงหน้านะฮะรอยซิลิโคนรอยต่างๆ อยู่ครบนะครับผมนี่จุกต่างๆอยู่ครบ นะฮะสติกเกอร์แจ้งเตือนต่างๆ อยู่ครบนะฉนวนกันร้อนของแท้จากศูนย์เลยนะครับผม ตัวนี้หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับพี่นี่หัวน็อตนะหัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะ นะครับ สวยมาก เห็นไหมจุกต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ นี่หัวน็อตฝั่งนี้นะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคันนี้สวยมากนะครับ รับรถมาจากสหการประมูลนะพี่นะคันนี้นะครับ ก็เราคัดเลือกมาอย่างดีเลยนะฮะนี่หัวน็อตตรงประตูไม่มีรอยขันออกพี่ไม่ต้องกลัวว่ามี รถเราดัดแปลงมาแน่นอนไม่มีนะครับ หัวน็อตต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ปกตินี่ ดูซะก่อนด้านหลังนะครับ ตรงแคปไปเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะฮะ สวยๆครับพี่คันนี้สีดำเป็นตัวแคปเตี้ยนะฮะของตัว Z Edition เป็นของ Toyota Revo นะฮะนี่มาดูประตูฝั่งนี้ สวยมากนะครับ นี่ รถใช้งานได้อีกยาวๆครับพี่สวยมากเลยเห็นไหมสังเกตดู สวยๆที่คนไหนสนใจนะ โทรมาที่ 0825713369 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์มา parnpi1992 นะฮะคันนี้นะเลขไมล์7,700 กิโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์7,700 กิโลนะครับผมราคาสด 429,000 บาท 429,000 บาทไม่รวมแวตนะพี่ หรือว่าใครอยากจัดไฟแนนซ์นะ 7,000 เท่านั้น เลขไมล์7,000 ผ่อน 7,000 เอาไปเลยพี่ คันนี้ สวยๆ สนใจทักมานะครับ เบอร์โทร 0825713369 Line parnpi1992 สนใจทักมาพี่ เลขไมล์7,000 ผ่อน 7,000 นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ